มามันมามัน นี่คือริมโขงเมืองหนองคาย 200 เมตร วัดปรับจูนแล้วเรียบร้อย อุ้ยซาวด์แมนส่ง ถูกส่งมา ระเบิดความมันนะครับนี่ริมโขงเมืองหนองคาย ยาวไปเลย200-300 เมตร เต้นได้ทุกที่ นะครับนี่ นะครับ แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เวทีกลางนะครับ ก็อยู่นี่13 14 15 16 17 8นะครับ ก็ ไว้มาแวะมาทักทายกันนะครับ นี่ บรรยากาศนะครับ โล่งสบายมาเล่นน้ำด้วยกันนะครับอุ้ยซาวด์แมนอยู่นี่แหละ ริมโขงเมืองหนองคายนะครับ